น้ำพริกบ้านพิมพ์คัดสรรจากวัตถุดิบปลอดสารพิษในชุมชนค่ะ แต่ละสูตรเราคัดสรรมาจากวัตถุดิบที่ปลอดภัย อร่อย ได้มาตรฐานออ ยอทุกตัวค่ะ จะมีกลิ่นที่หอม รสชาติกลมกล่อม ใช้วัตถุดิบในชุมชนค่ะ ภูมิใจที่การทำน้ำพริกเนี่ยเป็นอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวตัวเอง แล้วยังกระจายรายได้ สู่ชุมชน ให้ชุมชนมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเขาเช่นกันค่ะ
ของดีบ้านฉันวันนี้อยากจะชวนให้คุณผู้ชมลองนึกถึงช่วงเวลาพิเศษของครอบครัว ที่เราได้มานั่งล้อมวงทานข้าว มีเมนูน้ำพริกอยู่คู่สำรับแทบทุกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู หรือน้ำพริกเผา เมนูอาหารบ้านๆที่ทานครั้งใดก็อร่อยและเจริญอาหารค่ะ น้ำพริกถ้วยโปรดจึงเป็นอีกหนึ่งของดีที่ต้องมีกันทุกบ้าน ของดีบ้านฉันวันนี้เลยขอพาคุณผู้ชมมาฝึกเสน่ห์ปลายจวักทำน้ำพริกรสเด็ดที่ศูนย์ OTOP น้ำพริกบ้านพิมพ์ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จะเป็นอย่างไรตามพัดมาเลยค่ะ
ของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมากันที่วิสาหกิจชุมชนน้ำพริกบ้านพิมพ์ อยู่ที่ตำบลหนองลีอำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่บ่อพลอยนี่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของอัญมณีเท่านั้นนะคะ เรื่องของน้ำพริกที่นี่เนี่ยก็เป็นของขึ้นชื่อเป็นของดีเหมือนกันค่ะ วันนี้มานั่งอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนน้ำพริกบ้านพิมพ์แล้วด้วย จะมาพูดคุยกับประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะ คุณป้าวรรณาพิมพ์จันทร์หรือป้าไก่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพัด
ค่ะป้าไก่นี่นอกจากจะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนน้ำพริกบ้านพิมพ์แล้วก็ยังเป็นป้าของพัดด้วยนะคะ ป้าเล่าให้ฟังหน่อยถึงเรื่องของแรงบันดาลใจที่มาทำน้ำพริกขายเป็นอาชีพเนี่ยจากป้ามันเริ่มมาจากอะไรคะ
ค่ะ เริ่ม อ่า มาจาก น้ำพริกของฝีมือของ ของคุณย่าน้องพัดนะคะ
จ้า
อ่า เพราะว่าคุณย่าเขาทำน้ำพริกอร่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ป้าไก่ก็ ตอน ตอนเด็กเนาะ ก็ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลย เอ๊ะ เอาน้ำพริกสูตรของคุณแม่น่ะ อ่าได้ได้ทานทุกวัน
ค่ะ
อ่าค่ะเพราะว่าในในในมื้ออาหารแต่ละมื้อนะคะต้องมีน้ำพริกอยู่ทุกทุกมื้อค่ะพอมีญาติพี่น้องมาหรือว่าเพื่อนๆมามาที่บ้านนะคะก็จะได้ทานน้ำพริกฝีมือคุณแม่
อืม ค่ะ
เขาก็เอ่อพูดกันว่าทำไมน้ำพริกอร่อยทำไมถึงไม่เอาทำขายบ้างทีนี้ป้าไก่ก็เลยอ่าเราอยากจะทำรายได้เสริมเล็กๆนะก็เลยเอาน้ำพริกของคุณแม่นะคะมาทำขายดูค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เริ่มแรกก็ทำทำเอาไปวางสองร้านค้าประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะคะหมดแล้วค่ะทีนี้ก็เลยขยายตลาดเพิ่มขึ้นไป
อืม จ้ะ
ค่ะ
จากตอนแรกเลยเดิมทีเลยเนี่ยเราทำอยู่กี่สูตรด้วยกันจ๊ะ
ค่ะ
อ๋อ
สูตรแรกเลยค่ะพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดง
ค่ะแล้วแล้วป้าไก่ก็มาอ่าเพิ่มเพิ่มสูตร
จ้ะ
ขึ้นไปแต่ตอนตอนนี้มีทั้งหมดแล้วแปดสูตรค่ะ
โหแปดสูตรแล้วนะคะจากที่ทำน้ำพริกตาแดงอย่างเดียว
ค่ะแปดสูตรจ้ะ
ปัจจุบันนี้มาแปดสูตรด้วยกันเลย
ค่ะ
ก็คือแต่ละสูตรก็ได้มาจากลูกค้าก็ให้คำแนะนำกันมาด้วยเนาะ
ค่ะ อ่าคำแนะนำมาแล้วก็แล้วก็ในในในสูตรสูตรก็คือป้าไก่ก็คือประยุกต์ทำทำขึ้นมาด้วยอะค่ะก็เป็นสูตรของคุณแม่แหละแล้วก็เอามาแปลงอะไรปรับปรุงนิดหน่อยอะค่ะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าอ่าสมมติว่าไอ้น้ำพริกเนี่ยอย่างตาแดงนะคะจะรสชาติกลางๆอะทีนี้บางบางคนเนี่ยเขาทานเผ็ดนี่ป้าไก่ก็เลยจะเพิ่มเผ็ดก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าส่วนส่วนมากคนเขาเขาทานตาแดงไปแล้วไง
จ้ะ อืม
นี่ก็เลยเพิ่มเพิ่มเผ็ดก็เป็นสูตรพริกเผาป่าไป
อืมก็จะเผ็ดขึ้นมาหน่อย
น้ำพริกเผาป่า ก็เผ็ดขึ้นค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็มีให้เลือกหลากหลายสูตรเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเช่นน้ำพริกผัดหมูน้ำพริกผัดหมูเนี่ยก็คือก็คือจะเป็นแบบวัยรุ่นเด็กๆหน่อยเนาะเขาชอบทานหวานก็คือมีสูตรเดียวเนี่ยค่ะที่หวานก็คือน้ำพริกผัดหมูค่ะจะออกเปรี้ยวหวานค่ะ
ค่ะ อืม จ้ะ
ค่ะ
แล้วเห็นมาว่าดังนั้นก็ยังมีพวกน้ำพริกปลาย่างอะไรอย่างเงี้ยปลาป่นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าค่ะค่ะก็คือน้ำพริกปลาย่างนะคืออ่ามันมีปลาปลาในแม่น้ำอ่ะค่ะคือหน้าหน้าฝนมาอย่างเงี้ยนะจะมีปลามีชาวบ้านเอาปลามาขายให้ค่ะเป็นปลาสร้อยอะค่ะทีนี้ป้าไก่ว่าเออน่าจะลองเราลองทำดูนะเอาปลาเนี่ยมาทำน้ำพริกดู
จ้ะ อืม
ก็เลยได้สูตรปลาย่างมาค่ะ
จากแรกเริ่มเลยเนี่ยค่ะทำน้ำพริกสูตรเดียวน้ำพริกตาแดงอย่างเดียวขายตามร้านค้าอยู่แค่สองสามร้าน
ค่ะ ค่ะ
จนตอนเนี้ยได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP แล้วด้วยแถมยังเป็นวิสาหกิจชุมชนอีก
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อะค่ะป้าไก่เราแบบโอ้โหเราต้องดำเนินการผ่านความยากง่ายอะไรมาบ้างป้าไก่เล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ โอ้ยตอนแรกๆเลยนะคะป้าไก่อืมทำก็ใช้มอเตอร์ไซค์อะ
จ้ะ
ป้าไก่จะเอ่อพ่วงไปตามร้านค้าใช่ไหม
ค่ะ
ใช้มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยไปวางขายตามร้านค้าทั่วไปแล้วก็พอนั้นขึ้นมาการตอบรับก็ดีนะ
ค่ะ
อ่าจากที่ว่าเคยพ่วงไปกล่องเดียวนะทีนี้ก็เราก็เพิ่มลังลังบีเอาใส่ลังเล็กๆด้านหน้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะไป
จ้ะ
จากที่เคยไปอยู่อ่าร้อยฝากระปุก
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ร้อยฝากระปุกทีนี้ไม่พอแล้ว
อื ม
ก็เลยชวนพวกลูกเข้ามาช่วยอะค่ะ
ค่ะ เริ่มขยับขยายมาเป็นวิสาหกิจชุมชนตรงเนี้ยเหมือนเราก็กระจายอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
จ้ะ
ป้าไก่ก็เลยอ่า
อืม
หาแหล่งทุนก็คือกองทุนเงินของกองทุนสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ
เอามาก็เลยมาขยับขยายมาเป็นวิสาหกิจชุมชนไปจดจดทะเบียนแล้วก็อย.ไปขออย.ด้วยค่ะทุกทุกสูตรนะคะแปดสูตรนะมีอย.ทุกตัวเลยนะคะของป้าไก่
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ด้วย
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบต่างๆที่เอามาใช้ทำน้ำพริกเนี่ยก็เห็นบอกว่าเป็นสินค้าที่มาจากชุมชนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะน้องพัดก็คือป้าไก่อ่ะจะให้ชาวบ้านนะคะอ่าอย่างเช่นข่าตะไคร้ก็คือให้เขาปลูกมันเป็นอ่าของในในบ้านด้วยแล้วพอมันเหลือจะกินเนี่ยเขาก็เอามาส่งแล้วก็เช่นมะขามเปียกเนี่ยก็คือทุกบ้านจะมีต้นมะขามไง
อืม ค่ะ
แล้วช่วงฤดูมะขามเปียกเนี่ยก็เขาจะเอามาขายที่นี่ค่ะ
อ๋อก็คือส่งที่นี่ให้เราโดยเฉพาะเลย
เอาให้ค่ะส่งหมดเลยค่ะค่ะ
อ๋อก็
ค่ะ
ดีเลยนะคะนี่ก็เหมือนเป็นการแบบว่ากระจายรายได้ให้กับคนในชุมชน
ค่ะ ค่ะก็มีรายได้เขาก็มีรายได้เสริมนะเป็นค่ากับข้าวค่าขนมลูกอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ ค่ะ อืม
มันมีอยู่ช่วงที่ว่าพริกราคาตกต่ำมากเลยขายออกตลาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
เขาก็เลยตากแห้งค่ะเอามาส่งที่นี่ค่ะ
จ้ะทั้งรับพริกมาเนาะทั้งมะขามเปียกรวมถึง
ค่ะ
เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆอีกด้วยนะคะวัตถุดิบอื่นๆ
ค่ะ
นะคะจริงๆเราปลูกเองก็ได้เนาะ
ค่ะปลูกได้ค่ะ
อ้อแต่ว่าเราก็เลือกที่จะกระจายรายได้ดีกว่า
ค่ะค่ะ ค่ะกระจายรายได้คือคือป้าไก่อยากจะสร้างเครือข่าย
ค่ะ
ให้ให้เขามีรายได้กับเราอย่างเช่นอ่าบางบางทีพื้นที่ของเราอ่ะมันอาจจะปลูกอ่าวัตถุดิบสิ่งนี้ไม่ได้
ค่ะ
เราก็หาเครือข่ายเช่นอ่าหอมแดง
จ้ะ
หอมแดงนี้ก็มาจากเอ่อจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อ๋อมาจากภาคอีสานเลย
ค่ะนะอ่าภาคอีสานคือเขาเขาจะบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นของดีที่ว่าเขาอะไม่ได้ฉีดยาเลยค่ะปีหนึ่งเขาจะทำได้แค่หนึ่งครั้ง
ค่ะ อ
แล้วก็ป้าไก่ก็เป็นเครือข่ายเขาคือตอนเขาทำนะอ่าเราก็รับซื้อไง
ืม ค่ะ
ค่ะในราคาที่อ่าต้นทุนจะจะต่ำหน่อยนะคะค่ะ
อืมได้ราคาต้นทุนที่ราคาถูก
ค่ะ ถูกค่ะ
แถมยังได้ใน
ช่วยช่วยกันเครือข่ายสร้างงานด้วยกัน
อ่อได้ช่วยเครือข่ายแล้วแถมยังได้ของที่แบบว่าปลอดสารพิษด้วยมาถึงวิสาหกิจชุมชนน้ำพริกบ้านพิมพ์ทั้งทีนะคะก็จะต้องขอมาล้วงลับนะคะเอ่อว่ามีเคล็ดลับอะไรนะคะที่ทำให้น้ำพริกอร่อยเดี๋ยววันนี้เนี่ยป้าไก่ก็จะพาเราไปดูการทำน้ำพริกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เร่งรีบนะ
มาเยือนถิ่นน้ำพริกบ้านพิมพ์ทั้งที วันนี้ต้องขอมาดูกรรมวิธีในการทำน้ำพริกกันสักหน่อย ป้าไก่ใจดีเปิดสูตรน้ำพริกนรกแมงดารสเด็ดให้เราได้ชิมกันด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะเข้ามาในห้องผลิตน้ำพริกนะคะก็ต้องมีการใส่หมวกแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ป้าไก่จะมาแนะนำนะคะวิธีการทำน้ำพริกวันนี้เราจะทำสูตรอะไรกันคะป้าไก่
วันนี้ป้าไก่จะ ทำน้ำพริกนรกแมงดาค่ะ
น้ำพริกนรกแมงดา วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะให้ป้าแนะนำเลยทีละอย่างเลย
ค่ะ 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 ก็เป็นมีเนื้อปลาทูนะคะพริกขั่วค่ะ
ค่ะ
มะขามเปียกนี่เป็นกะปิค่ะหอมแดงค่ะ
ค่ะ
หอมแดงนี้ก็เป็นหอมแดงของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเครือข่ายกัน
อ๋อ ค่ะ
กระเทียมทอดนี่ก็ มาจากที่เดียวกันค่ะ
ค่ะแล้วไอ้เจ้าขวดเล็กๆนี่คืออะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นกินแมงดาค่ะ
จากที่เราดูวัตถุดิบมานะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้เลยว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นวัตถุดิบจากชุมชนนะคะแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ปลอดสารพิษด้วยมาจากชุมชนต่างๆอย่างอันเนี้ยมาจากปัตตานีมาจากศรีสะเกษใช่ไหมคะมาจาก
ค่ะ ค่ะ
ทั่วทิศเลยเนาะเหมือนเป็นการอุดหนุนชุมชนแล้วก็กระจายรายได้เข้าชุมชนด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเวลาเขาทำเนี่ยเขาทำกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เวลาทำน้ำพริกกันแล้วค่ะ เริ่มจากการเปิดเครื่อง ติดไฟ แล้วนำวัตถุดิบทั้งหมดใส่ลงไปในเครื่องกวนค่ะ ค่อยๆใส่ทีละอย่างแล้วกวนส่วนผสมให้เข้ากัน ความร้อนจากเครื่องกวนก็จะช่วยทำให้น้ำพริกอยู่ได้นานขึ้น โดยที่ไม่ต้องใส่วัตถุกันเสียเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยการเติมหัวเชื้อกลิ่นแมงดาลงไป กลิ่นหอมชวนรับประทานจริงๆค่ะ
เราใส่ไว้แค่นี้ก่อนให้กลิ่นหอมก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่ตอนหลังอีกทีค่ะ ขอปลาป่นค่ะปลาป่น เออใส่ใส่นะคะ ถ้าไม่เป็นปลาทูนี่เป็นปลาอื่นได้ไหม บางทีมันอ่า เนื้อปลาก็ ใช้ ของเนื้อเนื้อมะขามเปียกใช่ไหม อ่ามะขามเปียกอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ย ร้อนเหมือนอยู่นรก
หลังจากที่ปรุงน้ำพริกเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ให้น้ำพริกเย็นลงสักนิดนึง จากนั้นพนักงานก็จะนำมาบรรจุใส่ลงในกระปุกค่ะ โดยขนาดของกระปุกก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ พนักงานจะทำการตวงน้ำหนักให้ได้ปริมาณที่เท่าๆกันในทุกกระปุก โดยเน้นไปที่ความสะอาดและความปลอดภัยเป็นหลักค่ะ
หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราไปดูกรรมวิธีในการทำน้ำพริกสูตรนรกแมงดากันแล้วนะคะ เห็นการบรรจุนะน้ำพริกลงกระปุกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย เรามาอยู่กับน้องโอ๊คแล้วก็น้องพีทแล้วด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้น้องโอ๊คกับน้องพีทนะคะ มาแนะนำว่า แปด สูตรทั้งหมดเนี่ยมีสูตรอะไรกันบ้าง
ครับ ครับ
ครับ
อ่ะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับผม
ก็จะมีน้ำพริกเผาผัดหมูนะครับ
น้ำพริกเผาผัดหมู
ครับ
ครับ
แล้วก็น้ำพริกเผาแมงดานะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำพริกเผาปลาครับ
อืม
จะเป็นสูตรเผ็ดสุดนะครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำพริกเผามะขามกุ้งครับ จะเป็นกุ้งเนื้อ
ครับ อ๋อ
ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพริกเผาตาแดงครับ
ค่ะ
แล้วตัวนี้เป็นนรกปลาป่นนะครับ
นรกปลาปนครับ
ครับแล้วก็อันนี้น้ำพริกนรกแมงดาที่เราทำกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกปลาร้าผัดอยู่ตรงนี้ครับพี่
มีเยอะมากๆเลยแล้วสูตรที่แบบว่าขายดีที่สุดเลย
ครับ
ของน้ำพริกบ้านพิมพ์นี่เป็นสูตรไหนครับ
ครับ ตัวน้ำพริกบ้านพิมพ์เนี่ยทั้งหมดแปดสูตรเนี่ยมันขายดีทั้งหมดเลยครับพี่จะแบ่งเป็นโซนไป
ครับ อื มครับ
แต่ว่าตัวที่ขายดีสุดที่ตอบรับดีนะครับ ก็จะเป็นพวกน้ำพริกนรก
น้ำพริกนรก
ปลาป่นครับ เพราะว่าเด็กก็จะกินได้
อ๋อ ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นโซนพื้นพื้นพื้นในจังหวัดกาญเนี่ยครับก็จะเป็นพวกน้ำพริกเผาที่แบบเผ็ดๆเพราะคนบางกาญเนี่ยชอบกินแบบเผ็ดๆนะครับ
ครับ อืมครับ อืม อ่ะเดี๋ยวให้น้องเล่าให้ฟังดีกว่าว่าแพ็กเกจแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วทำไมถึงต้องมีแบบหลากหลายขนาดนี้
ครับ
ครับ
ถ้าแพ็กเกจตัวตัวนี้นะครับพี่ ก็จะเป็นตัวที่ขายตามร้านค้าทั่วไปในพื้นบ้านเรานะครับ จังหวัดกาญ
ครับ
ก็จะเป็นแพ็กเกจตัวที่ถูกหน่อย แต่ว่ารสชาติน้ำพริกคือตัวเดียวกันเลยครับมีทั้งหมดแปดสูตร
อืม ตัวเดียวกัน
จะอยู่ราคาที่สิบห้าบาทครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ อันนี้ตามร้านค้าทั่วไปมีครับ
ก็คือร้านค้าในชุมชนเนี่ยแหละใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ต่างอำเภอเงี้ยครับแต่ในจังหวัดกาญ
ครับ ครับผม
ในอนาคตก็กะเดี๋ยวจะขยายทั่วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับ
ก็ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะขายตามออนไลน์ครับ
อ๋อ
ออนไลน์ทั้งหมดเลยครับจะเปลี่ยน product ใหม่แพ็กเกจใหม่แล้วครับ
ครับผม ครับเพราะว่ามันก็ต้องแบบว่า
มันก็จะดูดีขึ้นเงี้ย
คือแพ็กเกจอย่างนี้มันก็จะดูคงทนกว่าด้วยใช่ไหมเหมือนเวลาส่งเอ่อ
ใช่ครับ
ใช่
ไปรษณีย์ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะแบบว่าอยู่ได้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นตัว
ครับ
กระปุกพลาสติกธรรมดาเท่านั้นใช่ไหมครับมันก็กินง่ายๆเลย
ใช่ครับ ตัวนี้แบบเปิดกินเสร็จแล้วทิ้งเลยเงี้ยครับพี่
ครับผม เริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าสิบห้าบาทครับจะเป็นกระปุกนี้
ครับ
ตามร้านค้าที่ส่งสิบห้าบาท
กระปุกนี้ ครับผมทุกสูตรเลยใช่ไหมครับเริ่มต้นที่สิบห้าบาท
ใช่ครับทุกสูตรเลย ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นออนไลน์ก็จะกระปุกละห้าสิบห้าบาท
ครับผม ห้าสิบห้าบาทอืม
ใช่แต่มันจะได้เยอะแน่น
ครับอันนี้ปริมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบกรัมครับ
ร้อยห้าสิบกรัมห้าสิบห้าบาท
ทั้งหมดแปดสูตรก็อร่อยแต่ว่าจะแตกต่างออกไปครับแล้วแต่คนชอบด้วยถ้าชอบเผ็ดก็แนะนำเป็นพวกน้ำพริกเผาเงี้ยครับก็จะเผ็ดแต่ถ้าเป็นพวกปลาป่นเงี้ยก็ไข่เจียวอะไรเงี้ยก็อร่อยครับพี่
ครับผม ครับ อืม อ๋อ
พวกไข่ดาวคนที่ทำงานเงี้ยเวลาไม่ค่อยมีเวลาว่างใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ตื่นเช้ามาทอดไข่ดาวแล้วก็น้ำพริกโรยกินได้เลย ครับ
อืมเพราะว่ามีหลากหลายสูตรให้เลือกเลยนะคะ
ใช่ครับ
แหมวันนี้มาถึงน้ำพริกบ้านพิมพ์มาคุณผู้ชมค่ะถ้าไม่ชิมก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะสูตรที่น้องบอกว่าขายดี
ครับ
ครับเป็นเป็นสูตรไหนนะครับ
ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับน้ำพริกปลาป่นครับ
เป็นตัวนี้นะในน้ำพริกน้ำพริกปลาป่นที่เราทำกันเนาะอันนี้ทำมาจากเนื้อปลาทูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นปลาทูทะเลครับ
ครับผมน้ำพริกนรกปลาป่นนะคะ อืม
เป็นไงบ้างครับรสชาติพี่
อืมอันนี้รสชาติแบบเบาๆนะอันนี้เด็กๆก็ทานได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคนมีสูงอายุบางคนเขาก็ชอบครับ
อืม
บางคนเวลาแบบไม่ค่อยได้กินอาหารไม่ค่อยเยอะเงี้ยครับ
ครับผม
ถ้าเจอตัวนี้เจริญอาหารเลยพี่
อืมเพราะว่าอันนี้เนี่ยทานเล่นได้เลยนะคะเพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่น้ำพริกจ๋านะคุณผู้ชมนึกออกไหมคะมันก็ยังมีความเป็นเหมือนแบบของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่
พอได้อยู่ด้วยนะคะอันนี้รสชาติดีเลย
น้ำพริกเผามะขามกุ้งเนะครับก็จะกินง่าย
น้ำพริกเผามะขามกุ้งอันนี้ก็คือใส่เนื้อกุ้ง
ครับตัวนี้ก็จะไม่เผ็ดมากครับ
อร่อยนะอันนี้ก็จะมีความแบบว่ามันๆ
ครับ ใช่ครับ
ของเนื้อกุ้งนะพริกเผาผัดหมู
ผัดหมู
ครับ ก็จะเป็นสูตรเดียวเลยของน้ำพริกเผาที่จะออกรสแบบเปรี้ยวหวานนะครับตัวนี้
ครับผม อืมเปรี้ยวหวาน
ฮะ ครับ
จริง อร่อยค่ะ
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าผัดทรงเครื่องครับพี่
น้ำพริกปลาร้า
ครับ
อืมกลิ่นหอมปลาร้าเลยคุณผู้ชม
ครับ ตัวนี้จะเวลากินเข้าไปจะรู้สึกเหมือนว่าเราหอมเครื่องเครื่องของเครื่องของสูตรเลยครับ
อืมใช่ แบบตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็แบบมีกลิ่นปลาร้าก็คือกลิ่นปลาร้าไม่ได้แรงมากนะคะอร่อยมากเลย
ใช่ครับอ่าครับ ใช่ครับ คนที่ตอนแรกอะตัวเนี้ยนะครับพี่โอ๊กอะเป็นคนไม่กินปลาร้านะแต่โอ๊กมาลองกินตัวเนี้ยเออมันมันไม่ได้ขี้เหร่เลยอะมัน
ครับ ครับ อืม
เวลากินเข้าไปมันหอมขึ้นมาเลยเงี้ยครับ
ครับใช่เพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้แรงมากเนาะ
ครับตัวนี้กินง่าย
ค่ะสำหรับคนที่แบบว่าชอบปลาร้าหรือว่าไม่ชอบปลาร้าก็ลองชิมลองชิมได้เนาะ
ใช่ครับ ครับก็ลองแบบเปิดใจเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนรสชาติใหม่เงี้ยครับ
ค่ะ ทีนี้นะคะต้องมาถามบ้างว่าระยะเวลาในการเก็บเอาไว้เนี่ยค่ะมันเก็บไว้ได้นานแค่ไหนครับ
อืม ระยะเวลาการเก็บรักษานะครับ
ครับ
shelf life ก็จะอยู่ได้หกเดือน
หกเดือนเลย
ใช่ครับ ทั้งหมดแปดสูตรนะครับหกเดือนแต่ว่าอันนี้คือในอุณหภูมิปกตินะครับ
ค่ะอ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าอยู่ในตู้เย็นก็จะอาจจะขยับขึ้นไปเป็นปีได้ครับ
อืมที่เห็นมีกระปุกมีวางอยู่อันนั้นคืออะไรเอ่ย
ครับ
อันนี้เป็นพริกแกงครับ
ครับ
เป็นอ่าอ่าวัตถุดิบที่เราทำน้ำพริกเนี่ย
ครับ
พอดีมันเหลือใช่ไหมยังไม่หมด
อื
แล้วก็มาต่อยอดเป็นพริกแกง
ม พอเวลาที่เราทำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนในชุมชนเขาก็ต้องปลูกใช่ไหมครับแบบปลูก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
พริกปลูกหอมกระเทียมพอมันเยอะก็ทำพริกแกง
แล้ว ครับ
ใช่ครับพริกแกงเผ็ด
พริกแกงนี่คือทำเองด้วยเหรอคะที่บ้านพิมพ์ทำเองเหรอ
ครับก็ทำเองครับ
อ๋อค่ะ
พริกแกงนี้จะเป็นออกบูธครับ
ครับ
ตามหน่วยรัฐที่เขามาก็จะเอาไป
อ๋อ ค่ะราคาเท่าไหร่อะครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดเรา อันนี้กระปุกละยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเท่านั้น
ใช่ แต่ถ้าเกิดทางเพจก็มีครับทางเพจจะขายเป็นโล
ครับ
โลร้อยยี่สิบบาทครับ
อืม ครับ
จะเป็นถุงแบบนี้สุญญากาศ
อนาคตเนี่ยก็ยังจะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์อีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมต่อยอดเป็นอะไรเอ่ย
ก็จะเป็นข้าวพี่แต่ว่าตอนเนี้ยจุดตั้งของน้ำพริกบ้านพิมพ์เราเนี่ยอยู่อำเภอบ่อพลอยจะอยู่นอกเขตในเมืองครับมีพี่สาวอยู่ในเมืองครับก็จะเปิดเป็นแกร็บฟู้ดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ครับต่อเป็นข้าวน้ำพริกเผาของบ้านพิมพ์ครับ
หมายถึงว่าก็คือทำข้าวผัดน้ำพริกเผาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ขายออนไลน์ในใน Grab เลยโอ้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ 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 ครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงแบบให้ลูกค้าเลือกเลยว่าจะเอาปลาเอาไข่เอาอะไรเงี้ยครับพี่เลือกน้ำพริกสูตรไหนมีแปดสูตรให้เขาแบบเลือกมาเลยครับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับถ้าเป็นคนในอยู่พื้นที่ของจังหวัดกาญเนี่ยก็ตามตัวอำเภอของเราเนี่ยก็จะมีกระปุกตัวเนี้ยไปวางครับพี่
ครับ อืม ครับ
แล้วโอ๊กเองเนี่ยก็ยังพอไปออกบูธตามทางโรบินสันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ห้างบิ๊กซีเงี้ยครับตรงนั้นก็อุดหนุนได้แต่ถ้าคนต่างจังหวัดอยากจะลองชิมอะไรเงี้ยครับก็ทางเพจเราได้เลยครับ
อืม ครับ ชื่อเพจว่าอะไรครับ
ครับเป็นน้ำพริกเผาบ้านพิมพ์ OTOP ครับ
ภาษาไทยเลยเนาะพิมพ์ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำพริกบ้านพิมพ์ OTOP
อ๋อ
ตรง OTOP เป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่ใช่ครับ
ครับผมเข้าไปสั่งได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าแปดเก้าสามสองศูนย์สี่ห้าเจ็ดครับ
ค่ะก็คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะน้ำพริกบ้านพิมพ์มีให้เลือกถึงแปดสูตรด้วยกันเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องโอ๊คแล้วก็น้องพีทมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเข้ามาเจอกันทางเพจน้ำพริก OTOP อีกแล้วนะครับ
กระปุกละห้าสิบห้าบาทนะครับลูกค้าสนใจตัวไหนสั่งได้เลยนะครับ
ครับ
มีน้ำพริกเผาแมงดา
ครับ
ตาแดง เผาป่า ผัดหมู มะขามกุ้ง ปลาร้าผัดทรงเครื่อง แล้วแมงดาปลาป่นนะครับ แล้วก็มีเป็นพริกแกงด้วย
ครับ
ตัวนี้นะครับ เป็นโลนะครับผม โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ครึ่งโลก็มีนะครับ หกสิบบาท ลูกค้าซื้อหนึ่งกระปุกขึ้นไปเป็นสองกระปุกนะครับ
ครับ
สองกระปุกจะขายกระปุกละห้าสิบบาทนะครับผม
ครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
พัฒนาชุมชนก็จะติดตามให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรืออะไรที่เราสามารถส่งเขาไปพัฒนาได้ เราก็จะช่วยเขาอยู่ตลอด เวลามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะแนะนำเขากลุ่มน้ำพริกบ้านพิมพ์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนด้วย แล้วก็ยังมีความคิดที่จะต่อยอดให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปด้วย ไม่ได้หยุดอยู่อยู่แค่กลุ่มของตัวเองเท่านั้น
ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้ต่อยอดสูตรของน้ำพริกบ้านพิมพ์เป็นเจนสองที่ได้รับมาจากคุณแม่นะครับไม่อยากให้สูตรน้ำพริกที่แม่คุณทำมาเนี่ยมันหายไปครับก็เลยมาต่อยอดให้เป็นสูตรทันสมัยใหม่ขึ้นแล้วก็รูปแบบการขายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับได้ช่วยชุมชนอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยเราใช้ของในชุมชนของปลอดสารพิษทั้งหมดเลยครับเปลี่ยนรูปแบบแพ็กเกจใหม่และใหม่เงี้ยครับช่องทางการตลาดก็เพิ่มขึ้นขยายเพิ่มขึ้นเพิ่มช่องทางการขายคือเพจ Facebook อะครับแล้วก็ทาง Shopee อะครับถ้าใครสนใจที่จะมาเยี่ยมชมโรงเรือนน้ำพริกที่ตั้งอยู่ที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม สอง ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด ครับ
จากน้ำพริกรสมือคุณแม่ มาสู่น้ำพริกบ้านพิมพ์ ที่มีการรังสรรค์เป็นสูตรต่างๆออกมามากมาย ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อและเลือกรับประทาน นอกจากนั้นก็ยังมีการเรียนรู้และพัฒนา จนมาสู่ผลิตภัณฑ์ OTOP ของดีประจำตำบล และที่สำคัญน้ำพริกบ้านพิมพ์ยังมีการกระจายรายได้และสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนอีกด้วย หากคุณผู้ชมสนใจที่จะลองสั่งซื้อน้ำพริกบ้านพิมพ์ไปรับประทาน ก็สามารถติดต่อพี่ๆเขามาได้เลยนะคะ ของดีบ้านฉันวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปบุกถิ่นของดีที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะคะ